แขกรับเชิญพิเศษในวันนี้ โอ้คนนี้เป็นหลายอย่างครับพระเอกนะฮะพิธีกรเป็นตลกเป็นผู้กำกับหนังโอ้เป็นที่รู้จักอย่างดีครับวันนี้เขาจะมาอีกหนึ่งบทบาทนะฮะจะมาร้องเพลงให้เราได้ฟังกันในรายการของเราครับกับบทเพลงนี้ฮะ ลาบแล้วเมียน้อย
ลาบแล้วเมียน้อยไม่ร้อยแล้วแล เมื่อน้องไม่แค แบ่งใจไปให้คนอื่น พ่อเอิ้นพี่น้อยน้องถอยแหกด่านทางเดินวันนี้ไปมีคนอื่นห่างเหินเงียบหายไม่มา ข่าวของไรไรคนไปเกลียงชาติ ออกลูกฉลาดตอนเราไปงานชักพรา ทีวีเครื่องใหญ่ ได้กันไม่เสือมาตู้เย็นผัดลมเสื้อผ้าถ้วยชามมีผาไม่เจอ เมียน้อยถ้าไม่ร้อยแล้วพี่ ถ้ายังไม่มีข้อที่อย่ามีเพื่อนเออ คิดถึงเมียหลวงคู่ควงรักจริงแรกเจอ ยกโทษให้พี่เมียเออที่เพลอพลาดล้นลงแล ลาบแล้วเมียน้อยไม่ร้อยแน่แน่ เมียหลวงของแท้ รักลูกรักผัวแน่แนว อย่าเชื่อเพลงว่าเมียน้อยร้อยว่าว่านแวว กดอกกับตัวเองแหละ เมียน้อยไม่ร้อยเสียเลย เอ๊ะ โทษนะครับ เดี๋ยวก่อน อันนี้ชอบหรือไล่ครับเนี่ย ชอบนะ ชื่อเพลงหลาบแล้วเมียน้อยครับ หลาบจริงๆไม่ได้พูดเล่นครับไม่มีอะไรมาร้องให้ฟังเฉยๆ
ไอ้นี่มันเป็นเพลงสำเนียงใต้
ใช่ครับคุณก็รู้นี่
ก็รู้
ก็สำเนียงใต้
แล้วทำไมไม่ร้องสำเนียงเชียงลงเชียงรายเลยอ่ะ ทำไมไม่เอาทำนองแบบ ทำนองสล้อสล้ออะไรแบบทางเหนือเหนือ
ผมชอบร้องเพลงใต้ครับ อย่ามาขุดคุยเรื่องส่วนตัวของผม เรื่องแดนเซอร์คุณยังไม่จบนะคุณโน้ต เรามันไม่ต่างกันหรอกหลาบแล้วเมียน้อยอ่ะ อย่านะอย่านะ เข้าตัวนะ
คุณหม่ำนี่ทำอะไรทำไมดูดีหมดเลยก็ไม่รู้
เดี๋ยวครูเทียมก่อนเมื่อกี้เพลงเป็นไงครับ
ครับ โอ้ร้อย
ร้อย
อย่างแรง
ครับ
ถ้าพูดแบบภาษาคนที่อยู่ใต้มานานนะฮะ
ครับ
คือไปทำวงดนตรีเอกชัยนานมาก
ครับ
วันนี้คิดว่าเอกชัยน่าจะหยุดร้องเพลงได้แล้วนะฮะพี่หม่ำมาแล้วครับ
คุณดำเนินเหรอครับเห็นว่าเป็นยังไงครับเพลงนี้
คุณอาจจะร้องสำเนียงใต้คุณส่งซิกให้ หรือคุณเคยมีเมียน้อยอยู่ภาคใต้
เอาอีกแล้วเหรอคุณโน้ต คุณหาเรื่องใส่ตัวอีกแล้วนะ
<laughs>
คุณเล่นสกูอีกแล้วนะ
ผมเนี่ยผมเข้าไปดูคุณใน YouTube เป็นไปดูวิวแรกนะคือผม
โอ้โหนี่ผมเพิ่งลงไป14 วันได้14 วิวพี่โน้ตวิวหนึ่งแล้วเหรอ
วิวแรก อาจารย์ตื้อแอปแต้เป็นส่งไปให้ผม
โอ
แล้วบอกช่วยดูหน่อยผมก็ดูรายละเอียดว่าใครทำดนตรีอ๋อโตแอปแต้
้
อาจารย์ตื้อแล้วก็บอกอาจารย์จวบวงวิชาแต่งบอกเพลงนี้ยังไงก็ร้อยร้อย
ครับ
แล้วออกมาดีจริงๆคราวนี้ MV อ่ะ มึงทำหน้านั่งเป็นมึงทำอะไร มันอะไรอ่ะมันอะไรอ่ะ
คนเขา
อย่างอื่นมันดีหมดเลยอ่ะ
อิน เขาอินเขาอินเขาไม่น่าหลวมตัวเลยเขาอินเขาน้อยใจเขา
อ๋อ อ๋อ แต่สิ่งที่น่าชื่นชอบของเพลงนี้มันเป็นมิติใหม่ทุกคนคิดว่าหม่ำต้องร้องแนวแบบอีสาน พลิกเลยมาร้องใต้
ผมร้องเอาใจเมียด้วยครับให้เขาได้รู้ว่าผมรัก
อ๋อเมียเป็นคนใต้
เอาอีกแล้วโน้ต
ไม่ใช่เขาบอกเอาใจเมียไง
เมียผมปัจจุบันเนี้ย เมียผม
อ๋อ แต่ชีวิตเราเป็นอย่างนี้ไหม
อะไรนะ
ในเพลงเราก็เบื่องี้จริงๆไหม
คุณเอาอีกแล้ว
ตาม กำลังจะบอกว่าผมเนี่ยอยู่สมาคมคนรักครอบครัวคุณเป็นนายกสมาคมอยู่
คุณเท่งเป็นรองนายก
คุณโหนง
คุณโหน่งเป็นรองอีกคนหนึ่งแต่ตอนนี้สองคนนี้ยังเข้าบ้านไม่ได้เลย
เนี่ยแหละ
เท่งเกมโหน่งคาหนังคาเขา
ส่วนคาหนังคาเขาไวๆนี้จะเจอเขาหม่ำเท่งโหน่งนะกับภาพยนตร์เรื่องคาหนังคาเขา
ไม่มีผมร้องนี่ผมเลิกแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาอยู่แล้วคุณก็เคยไปพักหนึ่งไม่ใช่เหรอกับแดนเซอร์จำได้ปะล่ะ ที่พี่ต้อยอ่ะพี่ต้อยเมียพี่ไปคานใต้ท้องรถไปแอบดูพี่อ่ะ
พอเถอะหม่ำพอเถอะ
ผมบอกแล้วเราจะตายกันทั้งคู่
สวัสดีครับพี่ฮะเรื่องจริงนะฮะ
สวัสดี อะไรนะฮะ
เรื่องจริงนะคานใต้ท้องรถอ๋อ
เรื่องจริงครับพี่ต้อยคานใต้ท้องรถ
ครับผม
พันก็อย่านะ
มันตีตัวเองเลย
ครับพี่
เห็นติ๋มๆอย่างนี้ไม่มีเหมือนกันนะพันระวัง
นะ
อย่านะอย่าแซมมานะ
ครับพี่ เพลงเป็นไงบ้างครับพี่
ดีมากดีมากเป็นคำถามที่ดีมากเอาคุณสุครับว่าไงเพลงเมื่อกี้
พี่สุฮะเป็นไงฮะ
หนูอยากฟังพี่หม่ำร้องเป็นท่อนจบอะ
ลาบแล้วเมียน้อยไม่ร้อยแน่แน่เมียหลวงของแท้รักลูกรักผัวแน่แนว อย่าเชื่อเพลงว่าเมียน้อยร้อยว่าว่านแววก็โทษกับตัวเองแล้วเมียน้อยไม่ร้อยเสียเลย
โอ้โห อ่ะ
เหมือนเดิมเป๊ะ
ไม่
แม่นมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้หนูยังพูดไม่จบหนูบอกว่าหนูอยากฟังพี่หม่ำร้องท่อนสุดท้ายเป็นภาษาเหนือ
มาคนนะพี่
มาอีกคนแล้ว
ต้องคุยกับวอเตอร์แล้ว
มาอีกคนแล้ว ตั้งแต่มีผัวฝรั่งเราไปเยอะแน่นอน แต่ไปฝังเพชรมาแล้วอาจารย์สลาก็บอกแล้วว่า
อืม ครับผม
ก็แปลกๆดี
ฮะ
ไปมาแล้วอาจารย์คงอาจารย์อยากพูดอะไรไหมอาจารย์สลา
ฮะ
<laughs> ครับผม
อยากพูดได้นะ นั่งยิ้มฟันแห้งอยู่คนเดียวนั่ง
คือก่อนอื่นอยากชื่นชมอาจารย์ผู้ประพันธ์นะครับอาจารย์ประจวบวงศ์วิชาใช่ไหมฮะ คือมันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากในความเห็นผมนะฮะหนึ่งเอารูปแบบของเพลงลูกทุ่งแท้ๆเลย
ครับ ครับ
ในขณะที่ชาวบ้านเขากำลังเห่อแบบอินดี้แต่พี่หม่ำออกมาแบบลูกทุ่งแท้
อืม ครับ
นะครับอันที่สองก็คือในสำเนียงใต้ แต่เอาลูกเอื้อนลูกเล่นแบบอีสานมาผสม มันลงตัวมันแปลกและมันมีเสน่ห์มากครับ
ที่นั่งอยู่สี่คนนะอาจารย์พูดดีที่สุดเลย
จริงครับพี่หม่ำ
ครู
ผมว่าเพราะนะฮะเพราะมากเลย
ครับครับครูเทียม
เพราะ
ครับผม
ก็พอทนเนี่ยสองตัวนี้ไม่เท่าไหร่
สองท่านนี้
สองท่านเนี่ย
โอ้ยนี่กรรมการไม่ใช่ปลาดุกเรียกเป็นตัวเลย
แต่ก็ขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เอาพี่เดี๋ยว ฝากไว้เราจะตามยังไงตามพี่ได้ที่ไหนยังไง YouTube
ตามได้ที่ Workpoint อะไรนะถึงอะไร
เพลงฮะใครอยากฟังเพลง
ก็กดเข้าไปเลยหลับแล้วเมียน้อย
ฮะมีโหลดไหมมีโหลดกดดอกจันอะไร
คุณหม่ำ ไม่มีมีแต่ดอกไม้จันทร์ กดเข้าไปดูเลย
ไปดูเลย
ไปดูเลยหลับแล้วเมียน้อย
รับงานจ้างไหมพี่มีรับงานจ้างไหม
มีติดต่อมาแล้วงานหนึ่งที่หนองคาย12,000กูไม่เอาดีกว่า
อุ้ย
ไปถึงหนองคาย
แล้วพี่มีกี่เพลงพี่ชั่วโมงหนึ่งพี่ต้องร้องกี่เพลง
มี ชั่วโมงหนึ่งร้องเพลงนี้แหละร้อง15 ครั้งอ่ะ ร้องวนมาวนไปอย่างเงี้ย
อ๋อมีงานมาแล้วแต่ยังไม่รับ
ยังไม่รับใช่หนองคาย 12,000
อ๋อ ฝากไว้ด้วยนะครับผม
ครับ กดเข้าไปเลย
ครับผม ไปเสร็จแล้วนะฮะปรบมือพี่หม่ำจ๊กมกครับขอบคุณมากครับ
ไปแล้วเสร็จแล้ว
ขอบคุณพี่หม่ำจ้า
พี่ครับ
คุณจ้า
ไม่ไปทางโน้น
<laughs>